คุณเป็นเมล็ดพันธุ์ดาวสตาร์ซีด หรือเด็กอินดิโก้หรือไม่ นี่คือวิธีการบอกว่าเด็กอินดิโก้หรือว่าเด็กสีครามเด็กสายรุ้งคืออะไร เด็กอินดิโก้เป็นเด็กหรือผู้ใหญ่ที่มีพรสวรรค์และมีคุณสมบัติผสมผสานกันเป็นพิเศษ ซึ่งทำให้ดูเหมือนพวกเขาแตกต่างจากผู้อื่น พวกเขาอาจจะอ่อนไหวง่ายตามสัญชาตญาณ พวกเขามีพลังจิตและอาจถึงกับดื้อรั้น เด็กเหล่านี้เข้ามาในโลกตั้งแต่ในช่วงปี 1970 หรือว่าปีพ.ศ. 2513 ถึงปี 1980 หรือว่าพ.ศ. 2523 เด็กสีครามหรือว่าเด็กอินดิโก้นี้ไม่สามารถยอมรับอำนาจหรือว่าระบบเผด็จการใดๆได้ ในขณะที่เด็กๆทุกคนมีช่วงเวลาในการแสดงในบทบาทของตน แต่สำหรับเด็กสีครามหรือว่าเด็กอินดิโก้เหล่านี้อาจมีความท้าทายเป็นพิเศษในบางครั้ง เนื่องจากพวกเขามีศักยภาพมากมายที่จะทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตต่อไป กุญแจสำคัญคือการช่วยให้พวกเขาเชื่อมต่อกับการนำทางภายใน ปล่อยให้แสงส่องประกายและมอบเครื่องมือสำหรับการรับมือกับโลกตามที่เป็นอยู่ เด็กอินดิโก้เป็นคำที่เรียกใช้ในกลุ่มย่อยของผู้ที่เกิดมาพร้อมกับของกำนัลโดยกำเนิด หรือว่าเด็กที่อยู่เหนือธรรมชาติ พวกเขายังเป็นที่รู้จักกันในนามของเด็กสายรุ้ง คำว่าเด็กสีครามนั้นได้รับการประกาศเกียรติคุณจากพวกนักจิตวิทยาและนักจิตวิทยาที่อธิบายตนเอง และ นักจิตวิทยาที่ชื่อแนนซี่แอนแทมเป้เธอได้พัฒนาแนวคิดนี้ในหนังสือของเธอเรื่อง Understand Your Life Through Colors เข้าใจชีวิตของคุณผ่านสีสัน ในปี 1979 ซึ่งต่อมาเขาก็ได้ตีพิมพ์ซ้ำในชื่อของ Life Colors What the Color in Your Aura Reveals สีสันแห่งชีวิต หรือว่าออร่าของคุณเผยถึงสีอะไร ในปีพ.ศ. 1982 และเขาก็ได้รับความนิยมมากขึ้นในหนังสือในปี 1995 โดยลีแคโรและเจนโทเบอร์ แทมเป้นั้นเธอได้กำหนดให้พวกเด็กๆสีครามหรือว่าเด็กอินดิโก้เหล่านี้เป็นเด็กที่เกิดมาจาก เด็กที่มีพร้อมกับออร่าสีครามที่มีคุณสมบัติทางจิตวิทยาและจิตวิญญาณพิเศษ เธออธิบายว่าเด็กเหล่านี้แตกต่างจากคนทั่วไปโดยมีสัญชาตญาณและความตระหนักรู้ที่พัฒนาสูงกว่าคนส่วนใหญ่ สำหรับนักวิจัยบางคนก็อ้างว่าพวกเหล่าเด็กอินดิโก้นั้นมีแนวโน้มน้อยที่จะปฏิบัติตามกฎหรือว่ากรอบหรือว่าคำสั่ง ซึ่งทำให้พวกเขาเป็นเหมือนกับพวกเด็กที่เป็นกบฏหรือว่าไม่เป็นไปตามข้อกำหนดในบางครั้ง สำหรับลักษณะของลูกสีครามหรือว่าเด็กอินดิโก้หรือว่าเหล่าสตาร์ซีส พวกเขามักจะได้รับการปฏิบัติเป็นพิเศษเนื่องจากว่าความไวที่เพิ่มขึ้นนั่นเอง ความสามารถที่เหนือธรรมชาติและการเชื่อมต่อกับอาณาจักรต่างๆและอื่นๆ กล่าวกันว่าเด็กอินดิโก้นี้เป็นคนที่มีเป้าหมายที่สูงกว่าความเข้าใจในโลกในแง่มุมที่ต่างออกไปและมองเห็นสิ่งต่างๆตามที่เป็นจริง พวกเขาจะมีความโดดเด่นมากขึ้นเมื่อเวลาผ่านไป บางทีคุณอาจคิดว่าตัวเองเป็นคนหนึ่งด้วยซ้ำและคุณอาจเป็นหนึ่งในนั้น คุณเป็นเด็กอินดิโก้หรือไม่ เรามาฟังกัน สำหรับเด็กอินดิโก้นั้นพวกเขามักจะมีความเข้าใจที่แตกต่างจากคนอื่นทั่วไป แต่รู้ว่าพวกเขามีจุดประสงค์บางอย่างบนโลกใบนี้ สำหรับเมล็ดพันธุ์ดาวสตาร์ซีสเหล่านี้จะสามารถมองสิ่งต่างๆที่แตกต่างจากผู้อื่น คือเข้าใจสิ่งต่างๆ และพวกเขาก็รู้ว่าชีวิตมีอะไรมากกว่าที่พวกเขานั้นรู้อยู่แล้ว สำหรับเด็กอินดิโก้นั้นเป็นที่รู้จักในด้านของความสามารถทางจิตโดยธรรมชาติ และโดยสัญชาตญาณ และการเป็นตัวของตัวเองอย่างแท้จริง หากคุณรู้สึกว่าคุณมีคุณสมบัติเหล่านี้ เป็นไปได้มากที่คุณจะตกอยู่ในประเภทของการเป็นลูกสีครามหรือเด็กอินดิโก้หรือเหล่าสตาร์ซีส ลักษณะที่เกี่ยวข้องกับเด็กครามหรือว่าเด็กอินดิโก้เป็นลักษณะทั้งหมดที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติสำหรับบุคคลบางคน แต่ผู้ที่จัดอยู่ในกลุ่มของเด็กสีครามมักจะ ถูกเข้าใจผิดถึงการถูกเรียกว่าเป็นเด็กที่เจ้าปัญหา หากคุณถูกตราหน้าว่าเป็นเด็กที่เป็นเด็กเจ้าปัญหาหรือว่าเป็นจิตวิญญาณเก่า หรือเคยเป็นผู้ใหญ่มาก่อน แสดงว่าคุณอาจเป็นเด็กสีครามหรือว่าเด็กอินดิโก้นั่นเอง เด็กอินดิโก้นั้นมักถูกเรียกว่าเด็กสายรุ้ง พวกเขาเป็นคนรุ่นใหม่ที่รู้แจ้งและตื่นรู้ หากคุณสงสัยว่าคุณเป็นเด็กอินดิโก้หรือไม่ ให้ฟังต่อ หากคุณเชื่อว่าคุณอาจเป็นเด็กอินดิโก้ ต่อไปนี้คือคุณลักษณะบางประการที่จะช่วยให้คุณทราบได้ว่านั่นเป็นเรื่องจริงหรือไม่ มีสัญญาณที่สามารถช่วยให้คุณทราบได้ว่าคุณเป็นเด็กสีครามหรือว่าเด็กอินดิโก้หรือไม่ ข้อที่ 1 คุณมักจะละเลยหรือว่าไม่สนใจอำนาจโดยธรรมชาติ เมื่อมันไม่สมควรที่จะได้รับ คุณเข้าใจว่าพวกกฎต่างๆมีไว้เพื่อเหตุผลบางอย่างเท่านั้น แต่คุณจะปฏิเสธที่จะปฏิบัติตามกฎหรือว่าความเชื่อนั้นๆ ข้อที่ 2 คุณจะไม่รังเกียจที่จะอยู่คนเดียว ที่จริงแล้วคือคุณชอบอยู่คนเดียวมากกว่า เพราะว่าคุณพบกับการปลอบใจอย่างสุดซึ้งในความสันโดษ คุณสนุกกับการอยู่คนเดียว และอาจเลือกที่จะอยู่คนเดียวในฐานะผู้ใหญ่ เนื่องจากคุณต้องการอิสระอย่างมาก ข้อที่ 3 คุณมีสัญชาตญาณสูงและคุณตระหนักถึงสิ่งที่เกิดขึ้นรอบตัวคุณ คุณสามารถสัมผัสได้เมื่อผู้คนเขาพูดโกหก หรือว่าคนที่พูดไม่เป็นความจริง และบางครั้งก็ถึงกับรู้มีโดยสัญชาตญาณเมื่อพวกเขากำลังคิดอะไร ที่แม้ว่าพวกเขาจะไม่ได้พูดออกมาดังๆก็ตาม ข้อที่ 4 คุณจะมองออกและมองเห็นชีวิตผ่านแว่นขาวดำ ก็คือคุณจะไม่ค่อยอยู่ในระบบของความเชื่อที่งมงาย คุณมีความคิดเห็นและคุณรู้ว่าคุณรู้สึกอย่างไรเกี่ยวกับชีวิตหรือว่าเรื่องการเมืองและศาสนาต่างๆ ข้อที่ 5 คุณเป็นเด็กสีครามหรือว่าเด็กอินดิโก้ที่มีความรู้สึกเห็นอกเห็นใจและมีสัญชาตญาณที่ลึกซึ้ง ดูเหมือนว่าจะเป็นเด็กที่มีความกังวลเกี่ยวกับความรู้สึกของผู้อื่น และก็ไม่ลังเลที่จะแบ่งปันความคิดของพวกเขากับคุณด้วย นั่นเป็นสัญญาณบ่งชี้ว่าพวกเขาหรือว่าคุณอาจเป็นเด็กสีครามหรือว่าเด็กอินดิโก้เหล่าสตาร์ซีด พวกเขาจะมีความอ่อนไหวสูง คุณจะมีความอ่อนไหวสูง สามารถสัมผัสได้ถึงอารมณ์ต่างๆมากมายพร้อมกัน นี่อาจเป็นเหตุผลว่าทำไมพวกเขาจึงสอดคล้องกับโลกรอบตัวของพวกเขา บุคคลเหล่านี้หรือว่าเด็กอินดิโก้มักจะมีความเห็นอกเห็นใจผู้อื่นและสามารถสัมผัสได้เมื่อคนอื่นกำลังทุกข์ใจหรือว่ากำลังอารมณ์เสีย แม้ว่าพวกเขาจะไม่สามารถบอกได้ด้วยการมองดูก็ตาม ข้อที่ 6 เด็กอินดิโก้หรือว่าเด็กสีครามหรือว่าเหล่าสตาร์ซีสมักจะฉลาดและมีความคิดสร้างสรรค์มาก พวกเขารู้ว่าพวกเขาต้องการทำอะไรในชีวิต และพวกเขาไม่กลัวที่จะทำตาม เด็กสีครามมักจะคิดนอกกรอบในการแก้ปัญหา พวกเขาต้องการกอบกู้โลกช่วยเหลือโลกและทำให้โลกนี้เป็นสถานที่ที่ดีขึ้นสำหรับทุกคนในนั้น เหล่าเด็กอินดิโก้พวกเขาเป็นนักกิจกรรมแม้ว่าเด็กสีครามหรือว่าเด็กอินดิโก้นี้จะสนใจเรื่องการพัฒนาโลกแต่พวกเขาก็ไม่ได้สนใจเรื่องการอยากเด่นอยากดังหรือว่าพวกเขาอยากมีความโดดเด่นหรือว่า เป็นที่ยอมรับของผู้อื่นในความสำเร็จของตน แต่พวกเขามีความกังวลหลัก ใหญ่เลยก็คือพวกเขาคือการช่วยเหลือผู้ที่ต้องการมันมากที่สุดเท่านั้น ข้อที่ 7พวกเหล่าเด็กอินดิโก้จะมีสัญชาตญาณหรือว่ามีความคิดสร้างสรรค์และมีแนวโน้มที่จะพัฒนาอารมณ์ร่วมอย่างมากพวกเขาต้องการเปลี่ยนแปลงโลกให้ดีขึ้นไปในทางบวกและรู้สึกว่าการมีอยู่ของพวกเขาบนโลกใบนี้นั้นแตกต่างจากผู้อื่นหรือว่าแตกต่างจากที่อื่น และข้อที่ 8 เด็กอินดิโก้มักเกิดมาเมื่อพ่อแม่ เพื่อพ่อแม่ที่มีความอ่อนไหว พวกเขามักจะเกิดมาสำหรับพ่อแม่ที่มีความอ่อนไหวง่ายและมีสัญชาตญาณ บางครั้งพวกเขาก็มักจะมาจากครอบครัวที่มีความสัมพันธ์ในเรื่องของทางจิตวิญญาณ ข้อที่ 9 เด็กเหล่านี้อยู่ที่นี่เพื่อช่วยปลุกแรงสั่นสะเทือนของโลกดังนั้นพวกเขาจึงมีแนวโน้มที่จะมีวิวัฒนาการสูงกว่าคนรุ่นก่อนๆ ข้อที่ 10 พวกเขาอาจจะถูกดึงดูดไปยังผลึกของคริสตัลและหินพวกเขาจะชอบคริสตัลมากและหินต่างๆตั้งแต่อายุยังน้อยเพราะว่าพวกเขาเชื่อมต่อกับโลกไกอาและกับธรรมชาติ ข้อที่ 11 พวกเขาจะมีความรู้สึกผิดชอบชั่วดี ดังนั้นพวกเขาจึงพยายามแก้ไขปัญหาต่างๆและทำให้สิ่งต่างๆให้กลับมาเป็นปกติ เมื่อคนอื่นไม่ปฏิบัติต่อผู้อื่นอย่างถูกต้องพวกเขาก็จะแก้ไขปัญหานั้นและสร้างสรรค์ ข้อที่ 12 เด็กอินดิโก้หรือว่าเหล่าสตาร์ซีดหรือว่าเด็กสายรุ้งเด็กสีครามมักมีช่วงเวลาที่ยากลำบากในการนั่งนิ่งๆและให้ความสนใจกับสิ่งที่ไม่สนใจหรือว่ารู้สึกว่ามันไม่ถูกต้องพวกเขาก็จะหาทางจัดการและเปลี่ยนแปลงและแก้ไขทันที หากคุณคิดว่าคุณตรงกับบทความนี้หรือว่าคลิปนี้แสดงว่าคุณคือเมล็ดพันธุ์ดาวสตาร์ซีดหรือว่าเด็กอินดิโก้เด็กสีครามหรือเด็กสายรุ้งอย่างแน่นอน โดย Boos Day